น้องแอบิเกลโชว์สเต็ปแดนซ์ส่ายสะโพกดุกดิกน่ารักมาก มีซีนตลอดจริงๆค่ะช่วงนี้สำหรับน้องเกลลูกสาวตัวน้อยของแม่ชมพู่อารยากับพ่อน็อตวิศรุตเรียกว่าช่วงนี้มาแรงแซงพี่ชายสายฟ้าพายุไปแล้ว วันก่อนก็ติดตามแม่ชมไปออกงานอีเวนต์และเรียกคะแนนจากแฟนๆไปได้เยอะเลย และคลิปน่ารักน่ารักล่าสุดค่ะที่พี่หวานเจี๊ยบผู้จัดการของชมพู่โพสต์ลงสตอรี่ไอจีเมื่อน้องเกลอยู่กับแก๊งพี่ๆช่างแต่งหน้าช่างทำผม และน้องเกลก็โชว์สเต็ปแดนซ์เบาๆ มีโยกย้ายส่ายสะโพกด้วยเสียงเชียร์ของคนรอบข้าง น้องเกลก็จัดให้ไปเลยแหมช่างน่ารักน่าเอ็นดูจริงๆเลยน้องเกลเป็นเด็กอารมณ์ดีจริงๆ นอกจากยิ้มหวานแล้วลีลาท่าเต้นก็คือเป็นสายเลือดศิลปินตัวจริง อีกไม่นานคงได้เห็นน้องเกลขึ้นเวทีพร้อมแม่ชมแน่ๆ
ป้าป้าสนุกกว่าใครเลยป้าป้า เออเอาว่า
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ